รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids จะเล่น รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ และคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ ได้มาทำความรู้จักกับเด็กๆ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผ่านการเรียนรู้สังเกตและวิธีการเล่นในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาสมองของเด็กๆนะครับ จะมีรูปแบบและขั้นตอนยังไงได้บ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาสมอง เด็กรับสัมผัสจากสภาพแวดล้อมด้วยประสาทสัมผัสทุกด้าน สภาพแวดล้อมจึงมีอิทธิพลและส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของเด็กรอบด้าน ทั้งอารมณ์ ความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมยังส่งผลต่ออุปนิสัยของเด็กด้วย การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ การบังคับให้เด็กทำในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัดอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดี แต่พ่อแม่อาจจะต้องสร้างสถานการณ์ เพื่อให้กิจกรรมนั้นๆดูน่าสนใจขึ้น เช่น ถ้าเด็กไม่ชอบอ่านหนังสือ ก็อาจจะลองหาหนังสือที่ดูน่าสนุก มีภาพ หรือตัวละครที่เขาชอบมาวางไว้ เพื่อสร้างความน่าสนใจ ถ้าเด็กไม่ถนัดการเข้าสังคม มักจะทำอะไรคนเดียว อาจจะลองหาเกม หรือกิจกรรมที่ต้องเล่นหลายๆคนมาวางไว้ เช่น เกมกระดานต่างๆ การมีโทรทัศน์ในห้องส่วนตัว เกม หรือสมาร์ทโฟน อาจทำให้เด็กจมอยู่คนเดียว พ่อแม่ควรคิดให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อให้ พัฒนาทักษะด้านที่ไม่ถนัดแล้ว ก็ควรส่งเสริมทักษะด้านที่แข็งแรง เพื่อพัฒนาเป็นจุดแข็งให้กับเด็กด้วย เพราะการทำงานของสมองจะมีเครือข่ายเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน การที่ทักษะใดทักษะหนึ่งพัฒนาขึ้น ทักษะด้านอื่นๆ ก็จะถูกพัฒนาขึ้นเช่นกัน การที่เด็กเห็นข้อดีของตัวเอง ยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเด็กอีกด้วย ผู้ใหญ่จึงควรเข้าใจถึงความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมทักษะสมองของเด็ก และควรจัดตารางชีวิต ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตัวเองแบบ Active Learning เพื่อสร้างประสบการณ์เดิมที่มีคุณภาพให้แก่เด็กอยู่เสมอ
หลังจากที่เราได้ทราบถึงปัญหาแล้วก็วิธีการนะครับในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาสมองของเด็กๆกันไปแล้วนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญคุณเซฟรัชตะถนอมกิตินักจิตวิทยาพัฒนาการและนักจัดกระบวนการเล่นบำบัดนะครับสวัสดีครับคุณเซฟ
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นะครับได้ทราบกันไปแล้วว่าสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสมองของเด็กมีวิธีการแล้วก็รูปแบบไหนวันนี้ครับขออนุญาตมาทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นครับคุณเซฟ
ครับได้ครับจะบอกว่าสภาพแวดล้อมนะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยเนาะสภาพแวดล้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบๆตัวเขานะครับ
อ๋อ ครับผม
รวมไปถึงบุคคลด้วยตัวบุคคลที่อยู่รอบๆเขานี่ก็ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับ
อืม ด้วยเช่นเดียวกัน
ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งในเด็กอะครับเด็กเล็กๆเนาะ
ครับ
เขาจะต้องพึ่งพิงครอบครัวค่อนข้างเยอะหรือว่าคนดูแลที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคุณตาคุณยายค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัวบุคคลน่ะจะค่อนข้างมีผลมากต่อเด็กเนาะสภาพแวดล้อมืในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่คนเหล่านั้นปฏิบัติต่อเด็ก
อ ม ครับ
นะครับสภาพแวดล้อมมันก็มีสภาพแวดล้อมทั้งที่เอื้อและไม่เอื้อเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันว่าสภาพแวดล้อมที่ดีมันต้องทำยังไงบ้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ผมน่าจะเข้าใจแล้วล่ะว่าเราคือคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นปัจจัยนี้แหละที่จะมีส่งผลให้กับเด็กเนี่ยได้พัฒนาการอย่างไรเมื่อกี้คุณเซฟแอบบอกมาแล้วว่ามีที่เอื้อและไม่เอื้อมาขยายความกันครับ
ใช่ครับ อา และไม่เอื้อ ได้ครับจริงๆมันมีองค์ประกอบเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบสัก3อย่างแล้วกันสภาพแวดล้อมที่ดีคืออะไรนะครับสภาพแวดล้อมก็คือ
ครับผม อืม
จริงๆเด็กเนาะมันเป็นช่วงวัยของการที่เขาจะเลียนแบบคนรอบข้างอะครับเนาะสภาพแวดล้อมที่ดีของเขาก็คือบุคคลรอบข้างที่มีพฤติกรรมที่ดีที่เอื้อต่อการที่เขาจะสามารถเลียนแบบได้
อ๋อ อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะถ้าสมมุติเด็กไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนที่ทำพฤติกรรมที่ไม่ค่อยโอเคอะครับ
ครับผม
เด็กก็จะซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ควรทำหรือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าเด็กจะคิดแค่ว่าอะไรที่คนรอบข้างทำสิ่งนั้นคือสิ่งที่ควรทำและถูกต้องเด็กก็จะ
อืม อ๋อ
ทำตามตัวอย่างเขาอะครับที่เขาทำเนาะกลายเป็นว่าสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นก็กลายเป็นพิษเป็นภัยของเขาแทนอะนะครับเนาะ2ก็คือเราต้องทำให้เด็กเข้าใจสถานการณ์เนาะการที่เด็กเข้าใจสถานการณ์คืออะไรการอธิบายครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลย
ครับ อืม จะต้องมีการอธิบายในรูปแบบไหนครับคุณเซฟ
ใช่ หลายๆคนอันนี้คือฝากไว้อย่างหนึ่งนะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเด็กไม่เข้าใจอะไรหรอกเหมือนเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องบอกเขาหรอกแค่บอกว่าให้เขาทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้อันนี้ห้ามทำนะอันนี้ทำสิอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะสื่อสารกับเด็กแค่นี้เนาะเหมือนแบบไม่ค่อยบอกเหตุผลว่าทำไมไม่ควรทำ
อืม ครับ
ทำไมต้องทำ
ครับ
มันดียังไงมันไม่ดียังไงบางครั้งการที่เด็กทำไปโดยที่เด็กไม่รู้อะครับว่าเขาทำไปทำไมอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เกิดการเรียนรู้ในกระบวนการเด็กแล้วเด็กจะเกิดคำถามข้างในว่า
อ๋อ
ทำไมต้องทำอะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองแล้วมีคำถามสูงเหมือนแบบ
ครับผม
เหมือนแบบ มันจะมีเด็กบางประเภทเนอะที่เขาถามเยอะๆแล้วเขาก็ต้องการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องทำอันนี้ไม่ต้องทำอันนี้แล้วที่เราไม่บอกเขาอะครับมันจะไม่มีแรงจูงใจให้เขาทำสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการสร้างความการเข้าใจตั้งแต่แรกอะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม ครับผม พ่อแม่เองก็มีส่วนสำคัญในการสร้างด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ3สุดท้ายพยายามส่งเสริมให้เขาทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองครับเนาะสิ่งต่างๆของด้วยตัวเองที่ในที่นี้หมายถึงว่าตั้งแต่ต้นจนจบนะ
ครับ อ๋อ
สมมุติว่าเราจะให้เขาทำอะไรเนาะอะลองให้เขาทำเองก่อนพ่อแม่หลายคนมักจะพุ่งตัวเข้าไปช่วยเหลือลูกเลยโดยไม่ค่อยรอ
หมายความว่าระหว่างทางพ่อแม่ก็จะไปช่วยไม่ได้รอให้เด็กทำจนเสร็จสมบูรณ์ก่อนอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับพอรู้สึกบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าเนี่ยเขาทำให้แป๊บเดียวแต่ถ้าสมมุติเด็กทำเอง
อ๋อ ครับ
มันจะช้ามันจะใช้เวลานานบางทีลองเปิดโอกาสให้เขาได้ลองทำครับ เขาถ้าสมมุติเราจะเข้าไปช่วยอยากให้เขาเป็นคนร้องขอด้วยตัวเองเช่นถ้าเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ไหวจริงๆเขาจะบอกเราว่าช่วยหน่อยได้ไหม
อืม ครับ
แต่พ่อแม่หลายคนไม่ค่อยรอเนาะแบบพอเห็นว่าช้าหน่อยโอ้ขี้เกียจรอแล้วเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้อย่างเงี้ยครับ
อืม
เด็กก็ไม่ได้ฝึกกระบวนการตรงนี้เนาะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วกลายเป็นว่าเด็กก็ไม่ได้ฝึก skill หรือพัฒนากล้ามเนื้อหรือพัฒนาความรู้สึกทางด้านข้างในเนาะที่เขาสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองได้
แสดงว่าในส่วนนี้พ่อแม่เองก็จะต้องมีวิธีการสังเกตถึงพฤติกรรมของเด็กที่อยู่ระหว่างนั้นด้วยนะครับรวมไปถึงเมื่อสักครู่บอกว่าเด็กเองก็จะต้องมีการร้องขอและคุณพ่อคุณแม่เองก็ค่อยตัดสินใจในภายหลัง
ใช่บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องดูหน้างานนะครับว่า
อืม ครับ
ลูกมีปฏิกิริยายังไงอันนี้สำคัญนะ
อ๋อ
ดูปฏิกิริยาลูกไม่ใช่ดูปฏิกิริยาเรานะพ่อแม่หลายคนจะรู้สึกเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ
อืม อา
แล้วก็ follow ตามความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วขี้เกียจรอโอ๊ยทำไม่ได้หรอกตัดสินไปแล้วทั้งที่
ๆครับ ครับผม
ยังไม่ได้ให้โอกาสเขาได้ลองเลย
นี่คือในส่วนขององค์ประกอบใช่ไหมคุณเซฟ
ใช่ครับ3อย่างนี้เนาะถ้าเด็กอยู่ในองค์ประกอบ3อย่างนี้ที่ดีเนาะก็จะมีอาจจะส่งผลให้เขาพัฒนาการไปทางที่ดี
ครับ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดีเข้าไปด้วย
ใช่ แต่ก็ยังมีอีกมีสภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อสมองที่คุณพ่อคุณแม่อันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมแล้ว
อ๋อ
สามารถทำเพื่อให้เด็กพัฒนาสมองได้
มันมีความเชื่อมโยงให้กับเด็กได้พัฒนาการตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากทราบเลยครับคุณเซฟว่าสภาพแวดล้อมแบบไหน
ได้เมื่อกี้3อันแรกเราพูดถึงองค์ประกอบใหญ่เนาะคราวนี้เราจะลองมาเจาะที่พฤติกรรมแล้วนะ
ครับผม อืมๆๆ
พฤติกรรมที่พ่อแม่ทำกับลูกหรือพูดกับลูกก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวเราดูกันว่าพฤติกรรมไหนส่งผลดีและไม่ดีนะครับพูดถึงพฤติกรรมที่ส่งผลดีก่อนสิ่งแรกเลยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าต้องดูปฏิกิริยาลูกสำคัญถูกไหมครับ
ครับผม สังเกตพฤติกรรมลูกก่อน
ใช่ สิ่งแรกคือตั้งใจฟัง
อืม
เวลาเขาพูดอะไรก็แล้วแต่ตั้งใจฟังเขา
ครับ
พ่อแม่บางคนฟังยังไม่ทันจบเลยพูดขัดออกมาแล้ว พูดแย้งออกมาแล้ว
อื ม
คือด้วยความที่เด็กอะครับเขาไม่ได้มีคลังศัพท์ในสมองเยอะเนาะการใช้ภาษากระบวนการภาษามันมีองค์ประกอบเยอะอะครับรับข้อมูลเขาไปประมวลผลเรียงคำพูดบางครั้งเด็กก็พูดไม่ตรง grammar ด้วยซ้ำไวยากรณ์ผิดแต่ผู้ปกครองก็ควรจะตั้งใจฟังแล้วพยายามฟังว่าเอ๊ะเขาพยายามจะสื่อสารว่าอะไรถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจเราสามารถทวนได้นะ
ครับ อืม ครับ
เช่นสมมุติเขาพูดมาไม่เป็นประโยคเลยเราพูดว่าอ๋อ ลูกต้องการ จะดื่มน้ำใช่ไหมอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการทวน
เราทวน ใช่ทวนลูกต้องการจะดื่มน้ำใช่ไหมบางทีเขาจะพูดแบบสลับกันมั่วๆอะครับถ้าเด็กบอกว่าใช่อะเราก็ไปดื่มน้ำกันเงี้ยแต่ถ้าเด็กบอกว่าไม่ใช่อะไหนลองพูดอีกทีสิพอดีว่าไม่เมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัด
ครับ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับได้เหมือนเป็นการสื่อสารที่ฟังกันน่ะครับเพราะผู้ปกครองต้องฟังเด็ก
อืม
เนาะอันนี้สำคัญและใช้ความอดทนอย่าพยายามตัดสินเขาด้วยเวลาอันรวดเร็วหรือคาดหวังให้เขาสามารถทำมันได้อย่างคล่องแคล่วนะครับทุกอย่างใช้เวลา
เช่นคุณพ่อครับขอตังค์หน่อย
อา
เราก็จะทวน
อันนี้คุณพ่อก็จะหูทวนลมก็ได้แล้วก็ไม่
โอ้โฮทวนลมไม่ทวนคำถามเหรอคุณเซฟไม่ทวนคำถาม
<chuckles> เหรอ ต้องดูพ่อมีตังค์เปล่า
อ๋อ
<laughs> อาจจะต้องถามว่า เอาไปทำอะไรลูก
อืม
อานะครับเราจะต้องคุยกันด้วยเหตุผลถ้าเขาต้องการจะซื้อของเล่นหรือว่าซื้ออะไรที่มันมีอยู่แล้วหรือเราตั้งกฎเกณฑ์ว่าเราจะซื้อของเล่นได้ก็ต่อเมื่อลูกทำอันนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมาทวนกันว่าเออแล้วลูกทำมันได้หรือยัง
ครับ สมเหตุสมผล
อาทุกอย่างเป็นสมเหตุสมผลถามว่าเขาร้องขอได้นะแต่เราไม่จำเป็นจะต้องตอบสนองทุกการร้องขอของเขาหรือไม่จำเป็นจะต้องปฏิเสธทุกการร้องขอของเขาเราต้อง
อืม ครับผม
สอนเขาด้วยเหตุและผลนะครับปฏิเสธได้หรือว่ารับได้แต่เราต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
นี่คือเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสมอง
ใช่มีอีกมีอีกมีอีกหลายข้อเหมือนกันนะครับอันที่2ก็คือเมื่อกี้เป็นการของการฟังเนาะคราวนี้เป็นของการพูดบ้าง
ครับผม อืม ครับ
การพูดแน่นอนทักษะในการสื่อสารของเด็กยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะฟังแล้วเขาเข้าใจเลยในครั้งแรกมันอาจจะมีบางอันที่เขายังไม่เข้าใจ
อื ม
เนาะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราพูดกับเขาอะครับเราต้องดูว่าเขาเข้าใจหรือเปล่า
อืม
บางครั้งเราพูดออกไป
มีวิธีการเช็กยังไงบ้าง
เราก็อาจจะพูดพูดปุ๊บๆๆถ้าเด็กทำหน้างงหรือตอบสนองช้าเราอาจจะถามลูกว่าลูกเข้าใจหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย
อ๋อ นั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องสังเกตด้วยเนาะ
ใช่เหมือนสังเกตท่าทางภายนอกอะครับเพราะการสื่อสารมันไม่ได้มีแค่การพูดมันมีร่างกายด้วยเนาะถ้าเราสังเกืตถ้าเขาไม่เข้าใจเขาน่าจะแสดงสีหน้าหรือแสดงการ
ครับ อ ม งงๆ
ตอบสนองที่มันดูช้ากว่าปกติอะครับถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจเราถามเด็กได้เลยนะว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่พูดไปมันเข้าใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับถ้าเขาเข้าใจเขาจะบอกว่าเขาเข้าใจยังไงแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาอาจจะบอกว่าอ๋อไม่เข้าใจ <chuckles> หรือไม่มั่นใจหรือเขาอาจจะพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการจะสื่อออกมาก็ได้
ครับผม อืม อื ม ครับๆ
เราก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเขาไม่เข้าใจเนี่ยครับ
อืม
ถ้าสมมุติเขาไม่เข้าใจพูดใหม่อาจจะเรียงประโยคใหม่หรือเปลี่ยนวิธีการสื่อสารก็ได้อย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเด็ก รับสารได้ดีทางด้านภาพเนาะถ้าพูดไม่เข้าใจเออลองวาดสิหรือลองสื่อสารเป็นในรูปแบบอื่น
ครับผม
เป็นการกระทำก็ได้ให้เขาเห็นการทำให้เขาเข้าใจแบบเนี้ยครับมันจะทำให้เหมือนพัฒนาต่อยอดสมองทางด้านความเข้าใจเนาะเพราะว่าบางครั้งถ้าเราพูดไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่เข้าใจอะกลายเป็นว่าสมองด้านนี้เขาก็ไม่ได้พัฒนามันก็ เขาก็แค่ follow ไปตามที่พ่อแม่อยากให้ทำอะครับไม่เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง
แสดงว่ามันสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของทักษะในการสื่อสารด้วยอืม
ใช่ครับแล้วก็3อันเนี้ยชม
ครับ
คำชมเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันแต่เวลาชมอะครับต้องชมในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่ชมไปเรื่อยโอ๊ยดีจังเลยเก่งจังเลยเหมือนอะไรที่ไม่ชมก็ชมอะครับหรือ
ครับ อ๋อ
ชมเจาะประเด็นเช่น
อืม
ไม่ใช่ใช้คำว่าดีคำว่าเก่งไปทุกเรื่อยๆอะครับมันไม่เจาะประเด็นเนอะดียังไงเก่งยังไงต้องเจาะประเด็นไปเลยเช่นถ้าสมมุติเขานั่งอ่านหนังสือสมมติเป็นลูกชอบอ่านหนังสือมาอ่านหนังสือมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วโอ้มีสมาธิดีมากเลยเออเราจะชมว่าโอ้โฮลูกมีความอดทนและความพยายามมากเลยเนอะเนี่ยนั่งอ่านหนังสือมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับผม อืม อารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเด็กก็จะเป็นในเชิงบวก
ใช่เด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วได้รับคำชมโอ้อ่านใหญ่เลยคราวนี้อ่านเป็นชั่วโมงเลยเออพอทำแล้วได้รับคำชมทำแล้วได้รับคำชมแต่เราคำชมอะต้องให้ตรงประเด็นกับสิ่งที่เขาทำเช่น
ครับ อืม ครับ
เขามีความอดทนและมีความพยายามต้องชมเขาด้วยคำนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าโอ้ลูกดีจังเลยลูกเก่งจังเลยเดินผ่านลูกอ่านหนังสืออยู่ลูกดีจังเลยลูกเก่งจังเลยดียังไงเก่งยังไงอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในเด็กได้ว่า
ครับ
อ๋อโอเคไม่ว่าจะทำอะไรพ่อแม่ก็ชมด้วยคำว่าดีคำว่าเก่งหมดเลยเด็กแยกไม่ออกว่าอะไรคือความดีความเก่งอย่างเงี้ยครับ
อืม ที่มันเหมาะสมใช่ไหมครับ
อาใช่ครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเจาะประเด็นไปเลยว่า ดียังไงเก่งยังไงถ้าเราอยากส่งเสริมอะไรให้ชมถ้าเราไม่อยากส่งเสริมอะไรไม่ต้องชมนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันถ้าเราชมว่าลูกใช้เงินเก่งจังเลยโอ๊ยดีจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเราจะมาบ่นว่าลูกใช้เงินเก่งไม่ได้นะเพราะเราเสริมเขาเอง
อ๋อ เพราะว่ามันเกิดจากการที่เราส่งเสริมจากตรงนั้น
ใช
นั่นหมายค่วามว่าคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าจุดเริ่มต้นของคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆเหมือนคุณใส่อะไรให้เด็กไปเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม ใช่เขาจะเป็นอย่างนั้นแหละเขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนพ่อแม่เลยนะสังเกตลูกเป็นยังไงพ่อแม่เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมครับ อืม อ๋อ
เพราะเขาก็ไม่ได้เลียนแบบใครหรอกเขาก็เลียนแบบพ่อแม่เขานั่นแหละนะครับเนาะอาเมื่อกี้ทำดีแล้วแล้วเมื่อเขาทำผิดล่ะอาจริงๆทำผิดอะครับเราสามารถปลอบใจเขาได้นะเราควรจะปลอบใจเมื่อเขาทำผิด
ครับ อืม
ยิ่งในช่วงวัยเด็กอะครับมันคงจะมีอะไรหลายอย่างที่เขาทำผิดพลาดเพราะว่าด้วยความที่พัฒนาการทางด้านร่างกายและทางด้านความคิดของเขาอะครับไม่ได้พัฒนาจนเต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็มีบางกิจกรรมหรือมีบางอย่างที่เขาทำแล้วศักยภาพเขายังไม่ได้อะครับมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ค่อนข้างเยอะเออในหลายๆกิจกรรมที่เขาทำสิ่งที่เราทำก็คือเราอาจจะต้องให้กำลังใจเขา
ครับ ครับ ยังไงบ้างคุณเซฟ
เนาะ เราอาจไม่ใช่แบบไปซ้ำเติมว่าอ้าวผิดอีกแล้วเหรอทำไมผิดอีกแล้วอะผิดมา3-4รอบแล้วเนี่ย
นี่คือยกตัวอย่าง
อาอันนี้คือไม่ดี <chuckles> อันนี้คือไม่ดีไม่ๆๆอันนี้คืออย่าทำนะครับใช่เราอาจจะต้องชมเหมือนที่บอกว่าชมได้นะชมว่าต่อให้เขาทำไม่ถูกหรือทำผิดอะครับเราชมได้ว่าเออมีความพยายามเนาะแต่มันอาจจะมีตรงนี้ที่เราอาจจะต้องแก้ไขอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเริ่มประเด็นด้วยการชมก่อนก็ได้แต่ชี้ว่าอะไรดีแล้วอะไรไม่ดีอะไรต้องแก้ไขอันเนี้ยเขาจะรู้สึกได้ว่าเราเห็นความพยายามของเขาเออจริงๆอะนะครับปกติการสื่อสารเนาะคนที่จะรู้สึก
เรื่องจริงหรือยกตัวอย่าง ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อ๋ออย่าทำอย่าทำ อืม ครับ อ๋อ อืม
happy หรือมีความสุขกับการสื่อสารคือเขาจะรู้สึกดีถ้าคนที่สื่อสารด้วยเห็นหรือได้ยินในสิ่งที่เขาทำจริงๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเขาก่อนว่าเราเห็นนะ
อืม ครับ
เราได้ยินนะอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เขาจะรู้สึกว่ามีคนที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจเขาอยู่แม้ว่าเขาจะทำผิดนะครับเขาก็จะ ลองทำมันไปเรื่อยๆเนาะมีแรงกระตุ้นทางบวกเพราะฉะนั้นกิจกรรมนั้นเขาอาจจะทำได้ในอนาคต
ครับผม
ครับ
เชื่อได้ว่าหลายๆคนที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะครับหรือแม้แต่กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนในการช่วยส่งเสริมลูกหรือว่าพัฒนาการด้านสมองของลูกเนี่ยได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าแค่คำพูดคำชมหรือแม้แต่กระทั่งเราดุลูกเนี่ยก็จะต้องมีเหตุมีผลด้วยนะครับ
ใช่ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะจะบอกว่าลูกก็เป็นหนึ่งชีวิตเนาะที่เขามีความรู้สึกและมีจิตใจนะครับเนาะ
ครับผม ครับ อืม
อะและอันสุดท้ายของการกระตุ้นพัฒนาสมองในทางที่ดีอะนะครับก็คือการที่เราไม่เร่งเขาเวลาทำอะไร เนาะเห็นหลายบ้านเลยเร็วๆสิทำไมช้าจังเลยเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ อาบน้ำ นี่คือยกตัวอย่าง
อา ใช่นี่ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
<chuckles> เหมือนประสบการณ์ตรงใช่ไหมอ๋อโอเคนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยผ่านมาเนาะซึ่งพ่อแม่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับเหมือนเขาแค่รู้สึกว่าอยากให้มันเสร็จเร็วๆเพราะว่ากิจกรรมพวกนั้นน่ะผู้ปกครองมักจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย
อืมๆ ครับ อืม แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเกือบทุกๆบ้านนะคุณเซฟ
ใช่เพราะผู้ปกครองเขาตัดสินด้วยความคิดของเขาไงครับ
อ๋อ
เขารู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันง่ายจะตายทำไมใช้เวลานานจังแต่เขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยสำหรับเด็กมันไม่ง่ายเลยเขาเพิ่งทำสิ่งนี้มาไม่กี่ครั้งเองในชีวิต
ครับ อืม ที่รู้แล้วก็เห็นด้วยไม่ได้หมายความว่าเราโตมาแต่ว่าเราย้อนกลับไปว่าตอนที่เราเป็นเด็กเออเราก็มีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
มันยากนะตอนเด็กๆอะการผูกเชือกรองเท้าเป็นสิ่งที่ยากมากในตอนที่เราเด็ก
ครับผม
แต่พอเราโตมามันทำได้ง่ายเราใช้เวลาสั้นมาก
อืม
การที่เราจะคาดหวังให้เด็กหรือลูกจะใช้เวลาไม่ต่างจากเรามากอย่างเงี้ย
ครับ
มันอาจจะเป็นการคาดหวังที่สูงจนเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นการเร่งไม่ใช่สิ่งที่ดี
อืม
พยายามอย่าเร่งเขาให้เวลาเขา เนาะแต่เราอาจจะจำกัดเวลา limit ว่าเวลาแบบไหนที่เหมาะสม
อ
เออไม่ใช่ว่าให้เวลาไปเลยลูกทั้งวันทำอยู่อย่างเดียวทำไม่ได้สักทีอันนั้นแปลว่าเขาทำไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปให้ความช่วยเหลือเขาอาจจะไปถามเขาว่าต้องการการช่วยเหลือไหมลูก
ืม ครับ มีวิธีการจัดการแบบใหม่
ใช่ไหม
อืม
ดูระยะเวลาที่เหมาะสมไม่ให้มันสั้นเกินไปหรือให้มันไม่ให้มันยาวเกินไปอะนะครับ
ครับ อ๋อ
เนาะอันนี้คือการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสมองนะครับเป็นด้านตัวบุคคลและคำพูดเนาะ
ครับ อืม
อันนี้ดีเนาะเดี๋ยวเราไปดูอันที่ไม่ดีและที่ห้ามทำกันบ้าง
อันนี้ก็อยากทราบเหมือนกันครับ
อานะครับเมื่อกี้ข้อดีทำเลยข้อควรระวังก็มีเหมือนกันนะ
อืม
ครับข้อควรระวังคือเราไม่ควรจะดุลูกเป็นประจำเออ
อาจจะมีบ้างเล็กน้อย
อาได้เหมือนที่ผมบอกลงโทษได้ดุได้แต่ต้องอธิบายว่าทำไมถึงดุทำไมถึงลงโทษเราทำเพราะอะไร
ครับ เชื่อว่าทุกๆบ้านนะครับก็จะมีการดุลูกอยู่แล้วแต่วันเนี้ยวิธีการหรือว่าทักษะตรงเนี้ยมันจำเป็นมากๆคุณเซฟ
อืม อืม จำเป็นมากๆจริงๆผมรู้สึกว่า อันการที่เราดุลูกแล้วเราพูดเหตุผลอะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องที่ยากหรอกแต่มันยากตรงที่ว่าเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองได้หรือเปล่าเงี้ยครับใช่
ครับ อื ม
สำคัญเหมือนกันนะการควบคุมอารมณ์ของตัวเราอะผมถึงได้บอกว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันเป็น
ครับ
skill เนาะมันเป็นทักษะมันต้องการการฝึกฝน
อืม ครับผม
ไม่ใช่ว่าคิดจะทำแล้วทำได้เลยอย่างเงี้ยครับมันต้องฝึกฝนซ้ำๆๆๆๆๆพ่อแม่ถึงจะทำได้ดีและทำได้คล่อง
อืม วันนี้ผมมีเด็กอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับเด็กผมต้องการการฝึกฝนคุณเซฟ
อืม อืม
ต้องยังไงบ้าง
ต้องยังไงบ้างก็ต้องฝึกควบคุมตัวเองถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเขาทำให้เราโกรธ
ครับ
เราดูซิว่า อารมณ์เราเป็นประมาณไหน เราพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปพูดกับเขาด้วยเหตุผล
อื
ถ้าเราไม่พร้อมยังไม่ต้องเข้าไป
ม นี่คือคำแนะนำเลยนะครับ
นะครับ ใช่ยังไม่พร้อมยังไม่ต้องเข้าไปนะครับเราพอจะคาดเดาได้แหละว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วเราอยู่กับตัวเรามานานเราจะรู้ว่าความสามารถในการควบคุมอารมณ์เราประมาณไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ถ้าเราพอคาดเดาได้ว่าเข้าไปเราต้องไปเขวี้ยงระเบิดใส่เด็กแน่เลยอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเข้าไปไปสงบจิตใจก่อนแล้วค่อยกลับมาหรือส่งไม้ต่อให้คนอื่น
อืม อืม ครับ
ในบ้านที่เขาใจเย็นกว่าแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านะครับ
นี่คือวิธีการจัดการ
ใช
ในส่วน่นั้น
เนาะแล้วก็ไม่เร่งอย่างที่ผมบอกไปไม่เร่งไม่ปฏิเสธปฏิเสธได้แต่ต้อง
ครับ
ให้เหตุผลนะครับเนาะให้พยายามทำให้เขาทำด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม ครับผม
อย่าไปแทรกระหว่างทางถ้าเขาไม่ร้องขอ
อ๋อ
นะครับถ้าเขาร้องขอช่วยได้เลยแปลว่าเขาประเมินแล้วว่าเขาทำไม่ได้
ครับ อันนี้แอบเห็นด้วยในส่วนของบางเหตุการณ์อย่างเช่นลูกทำการบ้านอยู่
อืม อืม อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบบอุ๊ยไม่เสร็จสักทีไปทำช่วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มีนะมีนะคุณ
มีครับถ้าสมมุติช่วยได้ไหมช่วยได้แต่
ครับ
ถ้าเขายังไม่ร้องขอผมรู้สึกว่าให้เขาลองทำไปก่อน ถ้าเขายังไม่ร้องขอแปลว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะทำได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาร้องขอแปลว่าเขาประเมินแล้วประเมินตัวเองแล้วว่า
อ๋อ ครับ อืม
เขาทำไม่ได้เขาต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะมาร้องขอเราเนาะแล้วก็การดุบ่อยๆอันนี้ฝากไว้อย่างหนึ่งบางทีพอเราดุเขาบ่อยๆอะครับมันจะเกิดการโต้เถียงกันขึ้นมาเนาะ
ครับ อ๋อ
การโต้เถียงเกิดจากอะไร
ครับ
การโต้เถียงเกิดจากการเลียนแบบนี่แหละ <chuckles>
อ๋อ
เลียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่เนี่ยแหละ
แสดงว่าเขาก็คงเคยเห็นแหละพฤติกรรมเหล่านี้ใช่ไหม
ใช่ คือถ้าเขารู้สึกว่าพ่อแม่จัดการปัญหาด้วยการใช้อารมณ์
ครับ
เขาก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อพอเมื่อมีปัญหาเกิดกับตัวเขาเขาก็จะใช้อารมณ์ไง
อืม
นะใช่ไหมครับมันเป็นการเหมือนเรียนรู้อะเรียนรู้สองทางนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้อันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่โอเคเลยอย่าทำ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วคุณเซฟทั้งมีทั้งดีไม่ดีมีปัจจัยมีองค์ประกอบต่างๆแล้วมันจะมีสัญญาณหรือวิธีการสังเกตไหม
อืม ครับ อามีครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรจะสังเกตเลยนะ
ครับ
สัญญาณว่าสมองเด็กกำลังทำงาน
อายังไงยังไงคุณ
ไปในทิศทางที่ดีนะครับอะมี11ข้อมาให้เช็กกันเนาะเด็กหัวเราะ อาหัวเราะมีความสุขนะครับ
หัวเราะ 1 หัวเราะ ครับผม
เด็กมีสิ่งที่เด็กชอบบอกได้ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเขามีกระบวนการคิดของเขาเนาะ
อืม ครับ
มีสิ่งที่ทำให้เด็กตื่นเต้นเช่นอุ๊ยอยากไปที่นี่จังไปแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนสมองเขาได้ทำงานได้เรียนรู้ว่าเขาเข้าใจว่าอะไรดีไม่ดีต่อตัวเขา
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเงียบ การเงียบก็สำคัญเหมือนกันช่วงเวลาเงียบเป็นช่วงเวลาที่เขาได้คิดแล้วมันแสดงถึงการควบคุมตัวเองได้เหมือนกันนะความเงียบอะ
อ๋อครับผม
เนาะการที่เด็กสามารถอยู่เงียบๆได้อย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่เงียบตลอดเวลานะอันนั้นคือปัญหา
คือเงียบในบางช่วงบางจังหวะได้
ใช่ บางช่วงที่ควรเงียบเช่นเราออกไปนอกบ้านแล้วมันต้องเงียบเงี้ย
ครับ อืม
หรือควบคุมตัวเองได้เวลาตัวเองอยากจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเป็นความเงียบที่เหมาะสมเนาะรู้ว่าสถานการณ์นี้ควรเงียบสถานการณ์นี้พูดได้
ครับผม อืม
นะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมที่รู้สึกว่าอยากจะทำอืม
อ๋อ คือเด็กมีกิจกรรมของเขาเองใช่ไหม
ที่แบบอยากจะเอาอันนี้มาใส่ในตารางของวันนี้จังพรุ่งนี้อยากไป ทำอันนี้จังพรุ่งนี้อยากไปสวนสัตว์จังอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนสามารถพูดได้ว่าตัวเองอยากทำอะไรนะครับเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องนั้นเป็นเวลานานเหมือนแบบสมมุติสนใจเรื่องสัตว์โอ๊ยพูดถึงสัตว์นู่นนี่นั่นพูดได้ทั้งวันเลยพูดได้นานเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเขามีสิ่งที่ชอบแล้วเขาแสดงออกได้ชัดเจนเงี้ยครับเนาะอยากลงมือทำด้วยตนเองเนาะ
อ๋ออืม ครับ เป็นเรื่องที่เขาสนใจอยู่แล้ว ครับ ครับผม นี่คือสัญญาณที่บอกมาเลย
ใช่มีกิจกรรมที่เขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาทำเองเงี้ยครับลองพยายามทำก่อนมีกิจกรรมที่เขาพยายามทำโดยไม่ขอความช่วยเหลือ
อืม ครับ อ
เนาะทำได้ทำไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเขาร้องขอก็ค่อยไปช่วยเขาเนาะมีของที่เขาเก็บสะสมเช่นอุ๊ยของชอบสิ่งนี้จังเลยอยากเก็บสะสมสิ่งนี้ครับมีเกณฑ์การเลือกสรรว่าอันนี้เขาชอบอันนี้เขาไม่ชอบอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
ืม ครับ ของเด็กของเขาจะมีการเกณฑ์ของเขาเอง
ใช่ ใช่ๆส่วนใหญ่เด็กก็เขาจะมีสมบัติของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งของธรรมชาติที่เขาเก็บมาก็ได้กิ่งไม้ต้นไม้ก้อนหินอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นสมบัติของเขาเขามีเกณฑ์ในการคัดสรรว่าเขาชอบอันนี้เขาไม่ชอบอันนี้เงี้ยครับก็ได้นะ
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อ
มีสิ่งคัดสรรแล้วก็ทะนุถนอมเนาะแล้วเขามีความกระตือรือร้นในการทำ กิจกรรมต่างๆอันนี้เป็นสัญญาณที่ดี11สัญญาณที่ควรสังเกตไว้ถ้าลูกเรามีสัญญาณลักษณะนี้แปลว่าสมองได้รับการพัฒนานะแล้วกำลังทำงาน
อืม ครับ แสดงว่าส่วนนี้แหละที่เราจะสามารถที่จะสังเกตถึงเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็วิธีการที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆจะได้สังเกตลูกของเรานะครับสุดท้ายอยากให้คุณเซฟช่วยฝากหน่อยว่าเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาสมองของเด็กครับ
ใช่ ครับ ครับสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเด็กๆจะเรียนรู้ทุกอย่างผ่านสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมในที่นี้เป็นทั้งสถานที่และตัวบุคคลนะครับเนาะบุคคลในครอบครัวเป็นบุคคลที่ค่อนข้างสำคัญกับตัวเด็กมากเลยเพราะเด็กมักจะเลียนแบบพฤติกรรมหรือทำตามในสิ่งที่คนในครอบครัวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการอยู่กับเด็กอาจจะต้องมีสติควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้มากๆเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์ของเราพีคขึ้นมามันอาจจะมีบางช่วงแหละเพราะมันก็เป็น skill ที่ต้องการฝึกฝนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้พยายามอย่าใช้เวลากับเด็กในช่วงนั้นครับ กลับไปหาที่สงบสติอารมณ์เมื่อเราพร้อมคุยกับเขาด้วยเหตุผลแล้วค่อยเข้าไปคุยกับเขา
และนี่นะครับก็คือวิธีการในการสร้างกระบวนการเรียนรู้นะครับเพื่อพัฒนาสมองของเด็กช่วงหน้าครับคุณเซฟจะมีกิจกรรมมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงสนามเด็กเล่นครับ กลับเข้าสู่ช่วงสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้คุณเซฟมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆครับ
วันนี้แน่นอนครับถ้าลูกของท่านมีพฤติกรรมของการชอบพับ
อื
นะถอดเสื้อผ้าออกมาแล้วพับหรือหยิบกระดาษมาพับหยิบผ้าขนหนูหยิบทิชชู่มาพับ
ม อย่าบอกว่ากิจกรรมวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการพับหมดเลยอ๋อ
เอาแน่นอนเพราะว่าถ้าสมมุติเขาชอบทำกิจกรรมแบบนี้แปลว่าเขาอยากที่จะค้นหาหรือ
ครับ
explore เรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งเสริม
อา ได้เลยครับผม
ให้เขาพัฒนาทักษะด้านนี้กันเนอะ เดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอนดีกว่า
ได้ครับ
การพับสังเกตได้ว่าข้างหน้าเราจะมีอุปกรณ์ที่สามารถพับได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย
ก็จะมีเสื้อกางเกงผ้าที่ลูกๆของเรานี่แหละนะครับอืม
ใช่ ถูกต้องเนอะหาได้ที่บ้านนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อใหม่นะครับเนอะอาจจะเป็นเสื้อลูกเสื้อคุณพ่อเสื้อคุณแม่ผ้าเช็ดหน้าใช้ได้หมดเลยแต่อยากให้ลองหาเนื้อผ้าหลายๆแบบเนอะเพราะมันจะมีความยากง่ายที่ต่างกัน
ครับผม อืม ครับ ครับผม อืม
อ่ะตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ทำงานกับผ้าขนหนูอันนี้ก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนอุปกรณ์ด้านอื่นออกไปนะครับ
โอเค ได้ครับผม
ผ้าอันนี้มี2อันเราก็จะแบ่งให้ลูก1อัน
อ๋อนั่นหมายความว่าลูกก็จะทำตามที่คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอ๋อ
ใช่ถูกต้องแต่อันแรกนะครับอันนี้มันง่ายมากเลยด้วยความที่เราจะเริ่มให้ลูกพับครึ่งก่อนนะครับเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเรามาพับครึ่งผ้ากันพับปึ๊บแต่เราอาจจะต้องใส่
ครับ อา ครับ ได้ครับ
detail ว่าอยากให้มุมมันสมมาตรที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างเงี้ยครับชิดกันหรือยังพอเสร็จแล้วกดให้หน่อยนะให้มันเรียบๆเนอะเป็นการสอนให้เขาพับผ้า
อื ม ครับ เหมือนว่ามีสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กด้วยอืม
นะครับ ใช่แล้วให้เขารู้วิธีการที่ถูกต้องด้วยก่อนหน้านี้เขาอาจจะพับไปเรื่อยๆไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะครับเมื่อเขาพับอันนี้ได้แล้วสังเกตได้ว่าผ้านี้เป็นผ้าที่ค่อนข้างบางนะครับแล้วมันก็พับได้ง่ายเนอะ
ครับผม อา ครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
พอทำได้ปุ๊บเราเริ่มเปลี่ยนให้มันยากขึ้นขออนุญาตเก็บนะครับเก็บอันนี้ปุ๊บมาอันนี้อันนี้อันนี้มาอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกัน
อืม ได้ครับ โอเค อุปกรณ์นี้หาได้จากในบ้านของเราเลยเนาะ
ได้อันนี้เป็นกึ่งๆกระดาษนะเป็นผ้าเป็นกระดาษเนอะมันก็จะมีความหนาของเนื้อมากกว่ากัน
อืม ครับผม แล้วก็ยากด้วย
ใช่ก็จะยากกว่าการที่มันจะอันนี้มันวางโป๊ะแล้วมันก็อยู่เลยใช่ไหมครับอันนี้อาจจะต้องมีการกรีดหรือการจับมุมมากขึ้นหน่อย
อืม ครับผม อืม
คราวนี้เราลองมาลองพับครึ่งอันนี้กันบอกลูกเราก็ลองให้ลูกทำพับครึ่ง
ครับ
ชึบ
เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้เนาะ
สังเกตได้ว่า ถ้าเราพับแค่นี้มันจะดีดกลับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะยากขึ้นเราอาจจะต้องบอกลูกว่าพอพับเสร็จแล้วปุ๊บกดให้ด้วยแล้วกรีดให้ด้วยเนอะให้เขาเห็นว่าผ้าแต่ละอย่างมันมีความแตกต่างกันแล้วมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
พอเขาสามารถทำแบบนี้ได้โดยไม่ยากเนอะอาจจะทำไปสักพักสักอัน2อัน
ครับ
3-4 อันนะครับเราก็เริ่มพับที่มันมีโครงสร้างที่มันยากขึ้น
อาจจะเป็นเสื้อหรือกางเกงก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่คราวนี้เรามาลองพับเสื้อกันบ้าง
ได้ครับผม
ขออนุญาตเก็บอันนี้นะครับ เสื้อวันนี้เราเตรียมมา2แบบเนอะเป็นแขนสั้นและแขนยาวเนอะแต่จริงๆควรจะเริ่มจากแขนสั้นก่อนแต่เราอยากให้เห็นว่าจริงๆมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับเนอะ
ครับ อืม ครับ ได้เลย
เราลองกางขึ้นมาออกมาก่อนเลยแต่กางเป็นคว่ำไว้นะครับคว่ำหลังไว้เนอะ
เหมือนเสื้อผ้าทั่วไปอาจจะจำลองว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่พับผ้าหน่อยใช่ไหมอื่
ใช่มัน ใช ได้สามารถจำลองเหตุการณ์ได้นะครับเราจะค่อยๆทำไปกับเด็กทีละขั้นตอน
ม ได้ครับ
เช่นเราจะบอกว่าเริ่มจับแขนเสื้อข้างนี้นะครับ แล้วก็พับจับปลายเสื้อด้านนี้ด้วยแล้วก็พับเข้าไปข้างในตึง1ทีแบบนี้
ครับ
พอลูกทำได้ปุ๊บจับอีกมุมหนึ่งทำเหมือนกันเลยครับดึงเข้ามาฮึบ
เด็กก็จะทำตามไปนะครับแต่ละขั้นตอนทีละขั้นตอนไปเลย
เด็กก็จะทำตาม ใช่เราก็คือรอไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆรอเนอะถ้าเด็กทำได้เราค่อยๆไปนะครับ
ครับ อืม
สุดท้ายลองจับมาพับอันนี้ปึ้ง
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ใช่มีความใกล้เคียงถ้าเด็กสามารถทำแบบนี้ได้เงี้ยเด็กเขาจะรู้สึกสนุกนะในช่วงแรกอะเขาอาจจะอยากพับหลายๆตัว
ครับ ใช่แล้ว
10-20 ตัวเอามาเลยพับเลย
อืมเห็นด้วยเห็นด้วยครับใช่
เนอะแต่เดี๋ยวถ้าเขาเบื่อเขาจะบอกเองว่าเขาเบื่อแล้วถ้า
ไม่ทำแล้วไม่โอเคแล้ว
ใช่ถ้าตราบใดที่เขายังสนุกอยู่ให้พับไปเลยพ่อแม่
ครับ
สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำเนอะอย่าตัดสินใจแทนลูก อย่าไปคิดว่าโอ๊ยพับไป10ตัวแล้วลูกน่าจะเบื่อแล้วเขาจะยังไม่เบื่อก็ได้นะครับถ้าเขาเบื่อเขาจะหยุดทำของเขาเอง
อืม ครับ อา
เนอะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆเนอะที่สามารถฝึก
ครับ
skill การใช้กล้ามเนื้อของลูกด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาลูกด้วยในตัวด้วยนะครับ
ครับผม และนี่นะครับคือกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะของเด็กๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของเด็กคือการเล่นและนี่คือรายการ Kids จะเล่นซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ